ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดูพาคุย หลากหลาย ทั้งสาระ ทั้งเพลิดเพลิน ทั้งอร่อย รวบรวมอยู่ตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ และเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที พี ทุกท่านนะคะ เรามาเจอกันคลิปที่สองนะคะ ที่แซนจะพูดถึงประเด็นของไอหัวล้นนะคะ ทุกคนนะ เมื่อวัน เดี๋ยวนะสองไม่ถึงสองอาทิตย์สินะ โอ้โห ออกมาแบบเบื่อไม่อยากอยู่แล้วโน่นนี่นั่นนะอ่าจะไปทำคอนเทนต์อื่นอ่าไม่อยู่แล้วสี่กอนะ เบื่ออย่างนั้นอย่างนี้นะ ที่จริงนะมันมีการพูดแบบนี้ จริงๆจังๆสองครั้ง ครั้งหนึ่งเบื่อมีแต่ทะเลาะกันนะ ตอนนั้นน่าจะโดนหมาย โดนหมายแล้วโดนร้องเรียนหนัก ก็คือทั้งสองผัวเมียสวนยางทั้งสาวสาวลำปางก็น่าจะโดนอ่าผู้ผู้ใหญ่ที่มีเงินน่ะที่สนับสนุนเงินน่ะตำหนินะก็เลยเบื่อนะแล้วก็ถอยออกไปทำคลิปเกี่ยวกับอาจารย์บอใบไม้หรือเกี่ยวกับคดีดาราผลไม้พักหนึ่งนะก็กลับเข้ามาอีก มันเป็นช่วงที่ทนายคนนี้ก็สมัครอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ก็สอบตกไปแล้วนะ พอกลับมามันก็เหมือนเดิมอีก ก็มาคุยเรื่องสี่กอนั่นแหละนะ แต่ครั้งนี้นะก็ต้องมีอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเบื่อสี่กออะแต่ถ้าทุกครั้งที่ทนายคนนี้บอกเบื่อสี่กอจะไม่ทำแล้วนะ ก็หมดละนะคดีเกี่ยวกับน้องผลไม้เนี่ยหมดละ มีแต่ทะเลาะกันเองอืมอันนี้ใส่ส่วนตัวทะเลาะเรื่องส่วนตัวโน่นนี่นั่นนะ ก็ว่าจะไม่ทำแล้วก็เงียบหายไปนะ ก็คือไม่อยากไลฟ์ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างนะ แต่ส่วนมากไม่ขึ้นไลฟ์นะเอ่อวันนี้ เอ๊ะเมื่อวันก่อนสิ เมื่อวันก่อน ขึ้นมา ต่อว่าต่อขานทำคลิปคอนเทนต์ว่าเด็กไฟช็อตอย่างนั้นอย่างนี้ก็ลามมาจนเมื่อวานก่อน เมื่อวานวันนี้ก็คือไม่หยุดเลย ยิ่งวันนี้มี เอฟ ซี บอกว่า โอ้โห แบบโทรศัพท์จะลุกเป็นไฟก็คือถ้าไอคนนี้มีประเด็นได้ และไอคนนี้มีประเด็นนะนะ มันจะขึ้นไลฟ์ไม่หยุด มันมันเป็นสัจจะสัจธรรมมากๆสำหรับไอทนายคนนี้นะ ก็คือวันนี้มันมีประเด็น มันขึ้นไลฟ์จน เอฟ ซี บอกว่า โอ้โห แบบไม่ไม่ได้พักได้ผ่อนเลย ก็คือพวกเขาต้องตามช่องนั้นช่องนี้โทรศัพท์นี่ร้อนเป็นไฟเลยอะนะ ก็คือแม้แต่ตัวทนายเองก็โอ้โห เวลามันมีมันมีเอ่อคือมันได้เปรียบหรือมันอยู่เหนือกว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คอนเทนต์มันจะพรึบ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 สอง ถ้าเต็มที่สี่ สี่ถึงห้าขึ้นนิดๆหน่อยๆไม่ถึงชั่วโมงก็เอาแย่งเวลาคนอื่นขึ้นไลฟ์ก็เอานะมันก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งจากที่พูดบอกว่าจะออกไปไม่อยู่ในประเด็นหรือคอนเทนต์ของบ้านสี่กอแล้วแต่ตอนนี้เหมือนว่า เออน่าจะปักหลักแล้วล่ะเพราะว่า เหมือนมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาก็คือ อ่าพูดมาชัดเจนเลยโอ้ผมมีเอ่อเอ่อผมถนัดนะเรื่องร้องเรียนเรื่องอ่าร้องร้องตรวจผมถนัดเรื่องของผมเลยเออ อ่าส่วนคดีหมิ่นประมาทเนี่ย นางหวายคงจะต้องจ้างทนายอีกคนนึงหรือใช้ทนายอีกคนก็แล้วกันส่วนผมเนี่ยจะทำหน้าที่ร้องเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็คือถนัดเอออันนี้ก็ไม่เถียงคุณถนัดจริงๆ อ่าคุณร้องเรียนลุงช่างคนเดียวอ่ะเป็นสิบสิบอย่างอ่ะคนก็คงจะรู้แล้วเนาะประเด็นเกิดอะไรขึ้นกับทนายหัวล้นคนนี้นะออกมาฟาดฟันสายน้ำอ่าหลายคลิปก่อนหน้าแล้วก็คือประเด็นที่ว่าอ่าอ่าพูดถึง น้องผลไม้ว่าโดนไฟช็อตนู่นนี่นั่นนะก็ออกมาสองวันสองวันแล้วมั้งน่าจะสองวันแล้วนะอ่าวันนี้ก็เลยมีประเด็นใหม่ว่าอ่าจะร่วมกันกับนางบานอ่านอกแม่นอกไส้รวบรวมเอกสารจะร้องอ่า ร้องเขาเรียกอะไรทั้งร้องตรวจสอบทั้งแจ้งความหมิ่นประมาทนะนางหวายจะต้องมีทนายสองคนก็คือบักล้นมันพูดเองว่ามันจะทำหน้าที่เป็นคนไปร้องเรียนร้องตรวจนะส่วนแจ้งความหรือคดีทำคดีเนี่ยก็คือทนายที่น่าจะเป็นทนายซูกักนั่นแหละนะคือมันบอกว่าอ่าสายน้ำเนี่ยนะอ่าพูดถึงเขาเรียกอะไรอ่ะ หมิ่นหมิ่นศาลน่ะนะหมิ่นศาลใน คำพิพากษาที่จะถึงอะไรทำนองเนี้ยนะ อืม ถ้าถ้าคิดว่าหมิ่นศาล มันก็ยังไม่มั่นใจเลย นะมันยังไม่มั่นใจเลยว่าจะเข้าข้อไม่เข้าข้อนะมันบอกว่าถ้าหมิ่นศาลก็เอ่อก็ก็ดีถ้า ถ้าไม่หมิ่นศาลศาลก็คงจะเรียกไปตักเตือนนะแต่หมิ่นประมาทเนี่ย หมิ่นประมาทเนี่ยหมายถึงอ่ามันเอาภาพ ของใครคนหนึ่งอ่าที่ที่มีตัวตนแล้วเอาไปโยงว่าสายน้ำไม่ได้เล่านิทานไปพูดถึงอ่านางหวายนะไปพูดถึงนางหวายก็คือคนเดียวกันมันโยงหากันได้อะไรทำนองเนี้ยนะก็คือแต่มันพยายามจะโยงไปหาลุงช่าง นี่อย่าจังไร นะแต่ก็ในคลิปมันก็พูดชัดนะว่านายลุงช่างไม่ทำอะไรเลย ลุงช่างอยู่เฉยๆสงอ่ามันบอกว่าสงสารลุงช่าง นะเจอคนแบบนี้ทำให้เดือดร้อน นั่นก็หมายถึงว่าคุณยืนยันให้กับลุงช่างว่าลุงช่างไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ลุงช่างออยู่เฉยๆลุงช่างน่าสงสารนะที่อยู่เฉยๆแล้วนะเงียบไม่ทำอะไรเลย นั่นหมายถึงสิ่งที่คุณพูดก็ได้คำตอบตรงนั้นว่าสายน้ำทำอะไรไม่เกี่ยวกับลุงช่าง แต่เป็นตัวคุณเองพยายามดึงเข้าไปหาลุงช่างว่า เออ มันเคยเป็นอ่า คนสนิทลุงช่างอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวคุณเองก่อนหน้านะละนานแล้วก็คุณก็บอกว่า สายน้ำเนี่ยเป็นคนที่ลุงช่างไล่ออกมาไม่เอา ก็คือคุณคุณยืนยันให้ลุงช่างหมดละทั้งก่อนหน้าว่าลุงช่าง ไล่ออกจริงๆไม่ไม่ใช่แกล้งเลยลุงช่างไล่หลายครั้งแล้วนะเขาไม่ต้อนรับมึงอย่างนั้นอย่างนี้นั่นหมายถึงอะไรไม่ไม่เกี่ยวกับลุงช่างเลยครั้งนี้ก็เหมือนกันมันก็พูดนะว่า อ่ามันจะโยงไปหาลุงช่างเพราะว่าเคยเป็นคนสนิทลุงช่างเอ้าแล้วตอนหน้าพูดว่าลุงช่างไล่ออกมาล่ะเออนะแล้ววันนี้บอกว่าคุณต้องออกมาอธิบายนะคุณต้องออกมานะเพราะเขาเคยเป็นคนสนิทของคุณนะแต่ก็สงสารนะอยู่เฉยๆไม่ทำตัวดีไม่ทำอะไรเลยแต่คนเนี้ยจะทำให้คุณเดือดร้อนอ้าวคุณก็พูดเป็นนี่ว่าลุงช่างอยู่เฉยๆลุงช่างไม่ได้ทำอะไรเลยนะคน คนละคนกันแล้วอีกอย่างเขาก็ไล่ลุงเขาก็ไล่คนนั้นออกไปจากลุงแล้วนะคุณจะเอามาโยงได้ไงคุณจะเอาคุณเขาบอกว่าลุงช่างออกมาตอบหน่อยได้ไหมอ่ะอะถ้าไม่งั้นเขาจะเข้าใจว่าคุณอ่าเป็นอ่าเขาเรียกมีส่วนนะเฮ้ยอะไรกันประเทศไทย
ก็สไตล์เดิม คนคนนี้พอมีประเด็นแล้วคิดว่าได้เปรียบและอยู่เหนือกว่า ขยมขยมขยมโมโมโมเหมือนกันตอนที่เอ่อนานแล้วนะ ที่มีเกี่ยวกับคาราเต้แล้วก็ สายน้ำที่ขอนแก่นที่บ้านเป็ดอะนะ ผมจะเชิญนักข่าวมา ผมจะไปแต่เช้าเลยสภ.โน่นนี่นั่นเอ่อโอ้โห อ่า อะไรนะไปสภ.บ้านงับงับนะผมจะไปแต่เช้าผมจะโน่นนี่นั่นโอ้เดี๋ยวผมโทรหานักข่าวก่อน มาสไตล์เดิมนะเยอะเยอะโอเวอร์
ความจริงกับ เอฟ ซี นะครับว่าจำเลยไม่เคยเป็นคนไปใช้ นะครับเป็นคนไปใช้ให้ใครบางคนไปทำอย่างนั้นมันเป็นการเสือกเพื่อชาติหรือยังไงนะครับมีคนบางคนเสือก นะครับอ่าภาษาเขาเรียกว่าเสือกโดยที่ภาษากฎหมายใช้ว่าจัดการงานนอกสั่ง เรื่องนี้อันตรายสำหรับจำเลยมากนะครับทุกท่าน จำเลยจะต้องออกมาชี้แจงกับประชาชนและต้องออกมาปฏิเสธกับสังคมว่าตัวจำเลยเองไม่เคยรู้เรื่องการกระทำของผู้ชายคนนี้เลย
เห็นไหมทำไมจะต้องให้จำเลยออกมา ในเมื่ออ่าจริงๆแล้วนะเขาอยู่เฉยๆของเขาใครจะทำอะไรมันไปเกี่ยวอะไรกับเขานะใช่ไหมอ่ะไม่ใช่แค่สายน้ำคนเดียวพูดหลายคนก็พูดนะ ไม่งั้นจำเลยก็ต้องออกมาพูดมามาแก้ตัวหมดสินะมันเป็นอย่างที่
ไม่ต้องออกมาอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเขาจะบอกว่ากินปูนร้อนท้องอีกนะเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับลุงช่างแม้แต่ไอ้ทนายคนหัวล้นคนนี้มันยังบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับจำเลยเลยนะจะให้จำเลยออกมาตอบกับสังคมทำไมจำเลยไม่ได้ทำอะไรผิดนะจะต้องมาให้ตอบหรือไม่ตอบสังคมเขารู้ดีถ้าสังคม ฝั่งของคุณน่ะสังคมส่วนที่มีความคิดเหมือนคุณน่ะคิดว่าลุงลุงหรือว่าจำเลยคนนั้นทำอ่ะนะ ก็แล้วแต่นะเพราะว่า มันสืบเสาะได้ใช่ไหมอ่ะว่าใช่หรือไม่ใช่มันเป็นความมันเป็นคดีหรือเป็นอะไรอ่ะนะคนเราอ่ะโลกนี้มันยังมีความยุติธรรมอยู่นะไปฟ้องศาลหรือไปอะไรบอกว่ามันใช่จำเลยเป็นคนสั่งไหมมันสืบเสาะได้สั่งหรือไม่สั่งความจริงก็คือความจริงสิทำไมเขาไม่ได้ทำจะต้องให้เขาไปประกาศกับให้ชาวโลกรู้ว่าผมไม่ใช่แล้วนะมันเป็นการกินปูนร้อนท้องแล้วคุณใช้สิทธิ์อะไรมาให้เขาออกมาจะต้องมาอ่าอะไรนะพวกอ่าต่อสังคมโน่นนี่นั่นแหมรีบรีบตะครุบเลยนะไหนจะออกไปจากบ้านสี่กอฮะแหมพอเห็นประเด็นนี้ผมชอบผมชอบเรื่องร้องเรียนผมชอบเรื่องเอ่อร้องอ่าอะไรอ่ะร้องตรวจสอบโน่นนี่นั่นชอบชอบละสิได้คอนเทนต์อีกยาวว่าจะบอกให้เดี๋ยวผมจะอย่างนั้นนะเดี๋ยวผมให้นางหวายอย่างนั้นอย่างนี้นะโห จริงๆนะใช่ไหมอ่ะทุกคนมันมันมาอีกแล้วนะสร้างความไม่ยุติธรรมให้กับคนคนหนึ่งอีกแล้วนะใครจะทำอะไรมันไปเกี่ยวอะไรกับจำเลยใช่ไหมอ่ะคนที่พูดคดีเกี่ยวกับจำเลยเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันทำไมคนนี้มาพูดจะต้องเอาจำเลยมาอย่างนั้นอย่างนี้นะคนนี้ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้มีอะไรแล้วกับเขาโดนไล่ออกมาด้วยซ้ำไปถ้าใช้คำว่าไม่น่าฟังอ่ะเยอะมากเลยทนายคนนี้เยอะพอพูดแล้วโอ้โหรู้ไหม แซนฟังทนายคนนี้ในในสองคลิปในวันเนี้ยแซนปวดหัวมากๆเลยแปมแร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 มอะไรมากมายก็ไม่รู้นะจะดำเนินอะไรคุณก็ดำเนินไปนางหวายมันบอกว่าหมิ่นประมาทมันมันใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ของมันไปมันจ้างคุณเป็นทนายคุณก็เป็นทนายของมันไปไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับจำเลยให้เขาออกมาทำไมแต่ตัวคุณเองก็พูดว่าเขาไม่เกี่ยวเลยนะเขาอยู่เฉยๆของเขานะแล้วจะลากมาทำไมฮะลากมาเพื่อให้มีแสงเหรอคือเอ่ยชื่อเขาเนี่ยมันจะได้มียอดไลค์ยอดวิวไงมันเหมือนมันเหมือนนั่นแหละมันเหมือนอ่าอ่าก่อนหน้าหลายปีเนี่ยที่ที่คนผู้หญิงที่ใส่หน้ากากเนี่ยนะ มันมันมันสร้างก่อนที่มันจะมีประเด็นนิทานเรื่องนายโซนะมันมีประเด็นว่าพ่อเป็นอัยการ พี่ชายเป็นตำรวจ อ่าแล้วอ่าเราจะอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะรวบรวมเงินจาก เอฟ ซี เนี่ย สามล้าน นะก็คือถ้าได้สามล้านเนี่ยจะเอาไปยัดตรงนั้นเอาไปยัดตรงนี้แล้วลุงไม่ต้องมีคดีนี้เลยคือคดีนี้จบเลยเงียบไปเลยเงี้ย นะก็ลุงไม่ยอม ลุงไม่ยอมเฮ้ย มันก็เลยแตกหักตั้งแต่ตอนนั้นคาราเต้ก็ออกไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยรู้ไหม เพราะอะไร เฮ้ยมันมันเหมือนเป็นการ ยอมรับหรือเหมือนที่ที่ไอ้ทนายคนนี้มันพูดแหละให้ออกมานะไม่ได้ทำให้ออกมาเหมือนกันไม่ได้ทำแต่ต้องรวบรวมเงินสามล้าน แล้วถ้าได้สามล้านคดีจะเงียบเฮ้ย ลุงมันยอมรับไปในตัวว่าลุงทำนั้นน่ะถึงได้รวบรวมเงินสามล้านแล้วเอาไปวิ่งเต้นโน่นนี่นั่นจนคดีเงียบคือสู้สู้แล้วโดนคดียังจะดีกว่าอันนั้นก็คือความจริงที่เราสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้ทำถึงหลักฐานหรืออะไรเราจะโดนกลั่นแกล้งหรือเราจะโดนเป็นแพะแล้วต้องสุดท้ายต้องไปติดคุกมันก็ยังดีกว่าที่เราไปรวบรวมเงินสามล้านแล้วเอาไปยื่นตรงนั้นยื่นตรงนี้แล้วไม่มีคดีทั้งที่เราไม่ได้ทำทำไมเราต้องทำแบบนั้นล่ะไม่ทำไมเจ็ดประจันบานถึงล้มออกไป เจ็ดประจันบานมีใครบ้างตอนนั้นถึงล้มออกไปเพราะลุงไม่ยอมนี่เองเจ็ดประจันบานหนึ่งในนั้นก็คือมีคาราเต้นี่แหละบอกจะเก็บเงินสามล้านจาก เอฟ ซี นะเอาไปยื่นอัยการเอาไปตรงนั้นเอาไปตรงนี้เพื่อให้ลุงรอด นะในเมื่อเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ฆ่าเด็กแล้วทำไมจะต้องถ้าเรายอมรับข้อเสนอนางคาราเต้เนี่ย ก็คือจบเลยลุงนั่นแหละเป็นคนทำเด็กใช่ไหมอ่ะแล้วอีกอย่างมันบอกว่าอ่ามันจะเล่นสายน้ำเรื่องอะไรนะ เอ่อเอ่อหมิ่นเอ่อละเมิดอะไรอ่ะแบบว่าเหมือนรู้รู้อ่า เอ่อคำพิพากษาคือเหมือนรู้อะไรยังไง คือ ไม่มีใครรู้จริงๆนะ จริงๆอันเซนก็ไม่รู้หรอกอันนี้ก็คือลึกตื้นหนาบางแต่จริงๆแล้วคำพิพากษาที่จะออกมาไม่น่าเชื่อไม่น่าจะมีใครรู้มาก่อนเราไม่รู้เลยนะไม่มีสามารถรู้ได้เลยว่าคำพิพากษาจะออกมาแบบไหนจะยกจะยืนจะ ยกจะยืนหรือจะเพิ่มเราไม่สามารถรู้ได้แต่เราก็สามารถวิพากษ์วิไม่ใช่วิเคราะห์ได้ มันเองยังพูดเลยไอ้ทนายคนนี้หลายครั้งก่อนพอพอวันพอรู้ว่าวันที่สิบสามสิงหาอาจะพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยมันออกมาทำสองคลิปนะมันบอกว่ามันมองนะว่าต่อโดนแน่ไม่ไม่ยืนก็จะเพิ่มนี่แหละเพราะว่าไออ่าอ่าอะไรนะพยานปากเอกอย่าง นกฮูกเนี่ยนะให้การแบบโหได้มากอ่าบอกว่าอ่าจำเลยเนี่ยไปขู่ให้เปลี่ยนวันเวลาโน่นนี่นั่นอ่าผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้มัน ใครคุณเองก็พูดถึงเรื่องการพิพากษา นะเขาก็พูดถึงการพิพากษานะมันมีการบอกว่าอ่ามันเป็นมันมันธรรมดาอยู่แล้วว่า คือมันจะจริงไม่จริง คุณก็จะไปเอาผิดหรือไปแจ้งอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาพูดบอกว่าคนอย่างเช่นเขาบอกว่าเรื่อง ศาลชั้นต้น สู้กันด้วยหลักฐานพยานนะแต่พอศาลอุทธรณ์สู้กันด้วยตัวหนังสือ ใครเขียนเก่งใครบรรยายเก่งก็จะมีโอกาสชนะพูดแบบเนี้ย มันหมิ่นมันหมิ่นละเมิดศาลตรงไหน ได้ เราก็รู้แซนก็รู้มาด้วยนะว่าฝั่งของจำเลยได้ใครมาเขียนฝั่งของโจทก์ได้ใครมาเขียนเงี้ย เราเราก็โอ้เป็นอดีตอย่างนั้นอย่างนี้ก็พอเออนี่นะ มันละเมิดตรงไหนนะแต่ถ้าไอ้ทนายหัวโล้นคุณว่ามันละเมิดคุณก็จัดการไปนะดูสิมันจะเข้าคุณเองก็พูดว่าถ้ามันถ้ามันเข้าก็โอ้โหนะเข้าคุณยังไม่มั่นใจเลยนะเข้านะแต่ถ้าไม่เข้าก็โดนศาลเรียกไปตักเตือนหรืออ่านั่นน่ะคุมประพฤติว่านี่นั่นก็ว่าไปสิเองก็ยังพูดได้เลยตอนนี้ใครวิวิวิเคราะห์ได้มันก็สามารถพูดได้ เขาใครพูดถึงเรื่องเอ่อพิพากษาศาลอุทธรณ์ จะต้องละเมิดศาลกันหมดเลยเหรอ
จำเลยจะต้องออกมาตอบโต้โดยใช้หลักเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะครับ จำเลยจะต้องออกมาปฏิเสธให้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวข้องกับเรา แต่ถ้าจำเลยยังคงนิ่งอยู่ ก็เหมือนกับการยอมรับนะมันก็เหมือนกับการยอมรับว่าเราเนี่ยเห็นด้วยกับการกระทำเขาหรือไม่เพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องไปยังจำเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลคนนี้ คุณต้องออกมาแสดงจุดยืนของคุณ นะฮะถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะลามปามไปถึงสวัสดิภาพและเสรีภาพของคุณได้ อย่าลืมนะครับเขาเคยมีประวัติเป็นคนใกล้ชิดของคุณ แต่วันนี้จำเลยกลับไม่พูดอะไร ถ้าไม่ถูกต้องต้องออกมาปฏิเสธและต้องพูดว่าเราเคารพการตัดสินของศาล เราไม่เคยสนับสนุนการกระทำของผู้ชายคนนี้แบบนี้ จำเลยจะต้องออกมาเพื่อพิสูจน์ให้กับคนทุกคนได้เห็นว่าถึงแม้ศาลจะตัดสินว่าผิดก็น้อมรับ ถูกนะครับเราก็น้อมรับแต่สิ่งที่คนบางคนอ้างผู้ใหญ่นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ผมจะรอฟังจำเลยก่อนวันที่ผมจะไปยื่นหนังสือที่อธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคสี่ผมจะรอฟังจำเลยว่าจำเลยออกมาแก้ไขตรงนี้หรือไม่
ฟังท่อนสำคัญประมาณนี้พอนะเสียงดังมากไม่รู้มันขับรถหรือมันอะไรนะทุกคนท่อนที่มันพยายามที่จะบังคับให้คนอื่นออกมายอมรับอะไรของมันวะคือการที่มัน อ่าคลิปนี้ของมันอ่ะพยายามจะพูดถึงว่า อ่านางหวายเสียหายมากๆเลยนะนางหวายอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันโยงไปหานางหวายได้ก็คือ เอาชัดๆวันนี้นางหวายออกมาเยินยอบอกว่า ทนายคนหนึ่งอ่ะนะ อ่าเขาเรียกอะไรซื่อตรงไอ้คงเส้นคงวาซื่อตรงโน่นนี่นั่นก็ว่าไปเออมึงเลียกูกูเลียมึงก็แล้วแต่นะแอนก็ลำบากใจแทนนะเพราะว่าเฮ้ยโอ้ อ่าคาราเต้ตอนนี้มองออกหรือยังว่าทนายคนนี้มันจะไปเส้นทางไหน นางหวายออกมาปั๊บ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 โอ้นางคาราเต้อย่างนั้นนะทนายคนนี้นะจะจะจ้างคนอื่นก็ได้ไม่ใช่ว่าจ้างทนายคนนี้เพราะว่ากลัวจะชันแพ้จะโน่นนี่นั่นนะเออแต่ทนายคนนี้ฉันชื่นชมฉันชื่นชอบเพราะว่าทรงเต้นคงวาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเออ มันเหมือนว่า คาราเต้หวงทนายคนนี้เหรอ กลัวจะอ่าแบบไงอ่ะ อ่าแล้วนางหวายก็บอกว่าจ้างทนายคนอื่นก็ได้ มีมีมันรู้จักทนายหลายอยู่เหมือนกันนะ แต่ทำไมอ่ะ ตอนนี้เหมือนแย่งทนายกันเนาะใช่ไหมอ่ะ คือเหมือน แล้วแต่ทนายคนนี้มันจะช่วยนางหวายอะไรอ่ะร้องเรียนอะไรเกี่ยวกับอะไรเยอะมากเลยนะ แสดงว่าเลือกแล้วใช่ไหม เฮ้ยคาราเต้มันเลือกแล้วนะ ที่จะอยู่กับนางหวายก็จริงอยู่เนาะ ถ้าเลือกนางหวายแล้วมี เอฟ ซี สนับสนุนฟังมันพูดสิ แม่แม่ ผู้ใหญ่ใจดีไฟเขียวละเห็นไหมการดำเนินต่างๆ นานามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน ไฟเขียวก็คือ money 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 ไม่มี money money งานก็ไม่เดินไม่เดิน มี money money หัวล้นมันก็จะเดิน อาจจะไม่ใช่เรามองว่ามันมันลำบากใจแต่สำหรับทนายคนนี้น่าจะไม่ใช่อ่ะมันดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าการที่เลือกนางหวายเนี่ยมันมันบอกไปในตัวว่า ผมไม่เอาคุณนะคาราเต้เอ้ย เพราะผม ไปเป็นพยานให้คุณวันเดียวไปสแลนแตนแต่อยู่ที่ห้องคาราโอเกะ โดนใหญ่เลยทัวร์ลงเมียก็โกรธเออถ้าไม่ไปกับคุณหรือตัดคุณออกไป ปัญหานี้ก็จะไม่เกิดหรือเปล่า เออ อันนี้มุมมองของแซนเองนะ อย่าลืมนะ คุณก็มีแผลให้คาราเต้ เห็นเยอะนะ อ่า อาจจะมีหลักฐานอะไร ให้คาราเต้มาเขาเรียกอะไรทุกคน เอาน้ำส้ม เอาน้ำเกลือมา มาปุดผุด มาผุดใส่แผลของคุณนะอ่าจำได้ไหมคดีสองผัวเมียสวนยางอ่ะอ่าคดีอะไรอ่ะ คดีร้องเรียนอ่าขายป่าสงวนสคหนึ่งอ่ะนะที่ คาราเต้เคยเอาเอกสารออกมาโพสต์แล้วไอ้ตัวลายก็เคยเอาเอกสารออกมาโพสต์อ่ะนะแสดงถึงอะไรแสดงถึงพวกคุณทำงานกันเป็นกลุ่ม คุณมีคุณมีอะไรหลักฐานเกี่ยวกับคาราเต้เป็นใคร คาราเต้ก็รู้ว่าคุณทำอะไรผิดหรือไม่ผิดย่อมรู้ดีนะเกี่ยวกับสองผัวเมียสวนยางคดีสคหนึ่งเนี่ยนะ มันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณแตกหักกันกับคาราเต้เนี่ยนะ ไม่รู้นะ เราก็มาคอยดูกันนะทุกคนไอ้ทนายคนเนี้ยนะ มันส่วนมากจะเขาเรียกอะไรอะโม้โม้โม้มากกว่าจริง อ่าอะไรนะ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน วันนี้ก็เหมือนกัน อาการเดิมมาจนแซนดูแล้ว โอ้ยรำคาญจังเลยอ่ะโอ้ยจำได้จับก็ปากนี่โอ้ยยังไงมันก็ท่านเนี่ยโอ้ยยังก็ยิ่งกว่าผู้หญิงอ่ะ ใช้ฉบับฉบับเดิมคือโทร โทรไปหาคนนั้นโทรไปหาคนนี้โทร ทำไมถึงโทรรู้ไหมสร้างความสร้างความให้ตัวเองน่าเชื่อถือว่าตัวเองไม่ได้โม้แสดงว่ารู้ตัวนะเนี่ยว่าตัวเองโม้แล้วทำอะไรไม่สำเร็จเยอะกลัวคนไม่เชื่ออ่าจะโทรแหละโทรไปหานักข่าวนะคราวที่แล้วเหมือนกันแจนขำมาก เราจะเชิญนักข่าวมานะเออนั่นนี่นั่นสภ.บ้านงาบอ่ะบ้านกาบกาบอ่ะนะเออตกลงพอถึงวันจริงเอ๊ะนักข่าวอยู่ไหนวะ นักข่าวมาแต่ไอวีโอดคนเดียวเออว่าไอจริงๆนะมันมันก็ใช่นักข่าวมันถือบัตรนักข่าวด้วยไงก็นักข่าวไงนะขำมากนี่มันก็บอกนักข่าวเหมือนกันแต่มันเดาทางถูกนะไอคนนี้ก็หาแสงหาผลประโยชน์เหมือนกันนะทำไมมันบังคับให้ลุงออกมาแบบนั้นทำไมมันร้องมันเรียกร้องให้ลุงออกมาแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งนะอ่ามันบอกนะมันพูดเองว่าตอนเนี้ยนักข่าวอ่ะเขาต้องการมากๆเลยถ้าอ่ามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับนางหวายเพราะว่ารู้ว่าอ่าวันที่สิบสามสิงหาเนี่ยจะเป็นคดีใหญ่ที่นักข่าวสนใจแต่อันเนี้ยมันเป็นของเคสส่วนตัวของนางหวายเรื่องอ่าหมิ่นประมาทกับเรื่องละเมิดศาลน่ะไม่เกี่ยวกับคดีแต่พอนักข่าวได้ยินว่านางหวายเนี่ยจะรีบนี่ก็คือมันถือโอกาสไงเห็นไหมว่ามันเป็นคนที่ต้องการแสงต้องการ คือเงินน่ะที่สุดเลยอ่ะหาหารายได้จาก YouTube นี่แหละ ไปได้สักพักพี่น้องพี่น้องกดหน่อยกดหน่อยนะให้มันอ่าให้มันสมดุลกันหน่อยนะโอ้ผมโดนยิงโน่นนี่นั่นหน้าจอมืดมืดมืดทุเรศมากนะทุเรศคือ คืออย่าพูดเยอะเลยมันน่าเกลียดคือบังเหมือนบังคับให้ เอฟ ซี กดให้ เอฟ ซี ให้โอ้ยนะร้องเรียนครั้งนี้เหมือนกันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไฟเขียวแล้วผู้ใหญ่ไฟเขียวแล้วแน่นอนเงินไงวิ่งเต้นเดินทางนะตอนนั้นน่ะเหมือนกันที่ไปร้องเรียนลุงอ่ะเป็นสิบสิบอย่างนั่นน่ะนะเพราะมีผู้ใหญ่อันนี้แหละออกเงินให้ไม่งั้นมันจะทำเหรอก่อนน่ะคดีของสวนยางน้อยอ่ะมีคนถามบอกว่าผมต้องทำงานเนาะผมต้องทำงานค่อยเป็นค่อยไปนะอ่าผมต้องทำงานพอพออ่าอ่าแบบเบาลงผมถึงจะไปตามนะแต่ตอนนี้ถ้าใครเอาเงินมาตุ้มผมจะรีบไปทำเลยนี่เห็นไหมทำงานมันต้องมีเงินกินถ้าผมไปทำแบบนี้โดยไม่มีเงินน่ะผมก็จะเอาอะไรกินล่ะแต่ถ้าคนมีคนเอาเงินมาตุ้มให้ผมไปทำแบบนี้ ไม่ต้องทำงานก็ได้อะไรประมาณนี้เห็นไหมพูดไปพูดมาก็คือเงินนะทุเรศด้วยนะอ่าอะไรนะคนที่ให้เงินหนึ่งแสนบาทนางหวายไปทำบ้านอ่ะเวลาเข้าไปตอนนี้เลียใหญ่เลยไอไอ คือแมงดาเนาะนะถ้าเป็นแบบนี้นะคือ พฤติกรรมของแมงดานะล้นนะคุณจะไม่ใช่เป็นแค่ทนายคุณจะเป็นแมงดาด้วยนะอ่าพี่นอพี่นอคนสวยรวยอ่าเก่งคนอ่าพี่นอคนเก่งคนสวยและรวยมากอ่าตอนนี้ตอนแรกของไอไอปาริวกิวเรียกแบบนี้ใช่ไหมทำไมถึงเรียกแบบนี้โห ตุ้มให้นางหวายครั้งหนึ่งเป็นแสนแสนนะโอ้โหไอปลาริวกิวจะปล่อยเหรอตอนนี้ไอหัวล้นอีกถ้านอหนูนี่ไปช่องอ่าอ่า คุณนอคุณนอคนสวยเอ่อคุณนอคนสวยเออไม่ใช่สิสวยรวยรวยข้างหลังคุณนอคนสวยคนเก่ง แล้วรวยมาก อ่าผมพูดตามพี่พี่ปาริวกิว หน้าด้านพูดออกมาได้ไม่อายเหรอพูดแล้วก็ขำทุกคนไอไอหัวล้นเนี่ย พี่นอคนสวยคนเก่งเอ่อคนเก่งคนสวยและรวยมากผมพูดตามพี่ปาริวกิว <laughs> โอ้โห คือคือตรงไหนที่มันพอ คือตรงไหนมันมีเงินพวกคุณยอมทำหมดเลยเหรอเหตุมากอะทุกคนผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอุ้ยได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ นะส่งเข้าไปเถอะเงินน่ะนะคุณหามาก็สนับสนุนไปสิคุณอยากฟังคำชื่นใจเนาะเงินของคุณคุณให้โดยเสน่หานะเขาเขารู้เส้นของคุณไงเส้นของคุณชอบชื่นใจแบบนี้นะเขาก็จะพูดการพูดไม่ได้ซื้อนะแต่พูดแล้วได้เงินนี่ติอู้ใช่ไหมอ่ะคลิปนี้แซนก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับไอหัวล้นนะอ่าวันอื่นหรือคลิปอื่นอาจจะมีการเรื่องเกี่ยวกับคดีอยู่นะเพราะว่าอ่าแซนยังได้ยินอะไรมาอีกเยอะเลยนะสำหรับคดีที่น้องผลไม้ที่มันดูเหมือนไม่ที่แซนพยายามพูดว่ามันผิดปกติผิดปกตินี่แหละนะแม้แต่ตัวนางบานเองอ่ะมันยังรู้เลยนะว่าทนายเทเทมันเพราะอะไรเทลุงเพราะอะไรนะเพราะรู้ว่าสู้กับใครไม่ไหวเหมือนที่ป้ากับลุงเคยพูดว่าสู้ลุงกับป้ารู้ว่าสู้อยู่กับอะไรนั่นแหละคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาติดตามดูย้อนหลังนะคะมากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ออกความคิดเห็นโดยไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ค่อยมาเจอกันคลิปใหม่นะคะคลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนบ๊ายบาย